สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับรายการมิติโลก World Vision นะคะทุกวันจันทร์ 5 ทุ่มที่สถานีโทรทัศน์สุวรรณภูมิแล้วก็คลื่น FM 92.25 ค่ะเช่นเคยนะคะรายการมิติโลกเนี่ยเรามามองในมุมที่ประเทศไทยเป็นสมาชิก ของประชาคมโลกและก็เมื่อมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในโลกนี้ประเทศไทยย่อมรับผลนั้นไปด้วยไม่ว่าจะในเรื่องของความเปลี่ยนแปลงของคนความเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมความเปลี่ยนแปลงของอากาศและวันนี้เราจะคุยกันถึงเรื่อง Climate Change นะคะ คุณผู้ชมคะ Climate Change เนี่ยเมื่อเกิดขึ้นมันไม่ได้กระทบแค่เรื่องของสิ่งแวดล้อมแต่มันกระทบกับการดำเนินชีวิตของคนและวันนี้เนี่ยแหละค่ะยันก็ เชิญนะคะผู้ที่ ทำงานใกล้ชิดกับภาคประชาชนแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งวิถีการดำเนินชีวิตค่ะดร.ชฎิล นิ่มนวลนะคะท่านเป็นกรรมการผู้จัดการของ CYR Agrotech Center ค่ะดร.ชฎิลคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะก็วันนี้ออกจะเป็นฝรั่งฝรั่งนิดๆบอกว่ารายการตอน
ครับ
Climate Change เนี่ยนะคะ
จะกระทบชีวิตไทย
ใช่นะคะคือกระทบไทยๆแต่วันนี้เราก็หนีไม่พ้นเพราะว่า2เดือนแล้วนะ
ๆครับ
2เดือนแล้วนะที่ เราเข้าประชาคมอาเซียนนะคะจาก1เป็น10
ครับ ครับ
เนี่ยนะคะแล้วก็ความที่ เขตขั้นต่างๆก็ลดน้อยลงเพราะนั้นเราก็เป็นประชาคมหนึ่งและขณะเดียวกันเราก็เป็นประชาคมโลก
ครับ ครับ
รู้สึกไหมว่า แค่2เดือนเองเนี่ยอะไรมันเปลี่ยนเยอะนะอยู่ดีๆก็หนาววืบ
ครับ
นะคะ
หนาวร้อนหนาวร้อน
หนาวร้อนเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว
4-5 รอบ
ใช่คนไทยที่ไม่ค่อยคุ้นกับ การที่กรมอุตุจะมาบอกว่าวันที่เท่านั้นถึงวันนี้เท่านั้นอากาศจะเย็นลงอย่างฉับพลัน
6 ถึง
หรือ
10 องศา
ใช่แล้วก็ทางเหนือ เขาก็ล้อๆกันอุ้ยหิมะตกเปล่าหรือว่าทางอีสานอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
นะคะทีนี้ การที่อากาศเปลี่ยนเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรารู้สึกร้อนหนาว
ครับ
แต่มันกระทบกับวิถีการดำเนินชีวิตและกระทบกับการทำมาหากินด้วย
ครับ โดยเฉพาะประเทศไทยซึ่งมีพื้นฐานเป็นเกษตร อันนี้กระทบมาก
ค่ะ ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชีวิตความเป็นอยู่
ค่ะ
เรื่องของ เกษตรกรเอง
ค่ะ
แล้วก็
ก็ 80% เราเป็นเกษตรกรรม
ครับ แน่นอนอันนี้กระทบแน่นอน เพราะว่า เรื่องของพืชพันธุ์ธัญญาหารที่เราเคยได้ ใช้แล้วก็เคยได้ เก็บเกี่ยวในช่วงฤดู หลายคนอาจจะ เคยเห็นแล้วก็เคยพบมาว่าแต่ละฤดูกาลเนี่ยเป็นช่วงอย่างสมมุติว่า ไม้ผลเนี่ยเราก็จะเห็นว่าปลายปีเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะเริ่มผลิดอกออกครับแต่ตอนนี้
ออกดอก พอมันหนาว ดอกไม่ออก
ครับหนาวมากก็ไม่ออกใช่ไหมหนาวแล้วหายหนาวแล้วหาย
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บางทีเราก็จะเห็นว่า ในผลไม้หนึ่งต้นเนี่ย
ค่ะ
เดี๋ยว2-3อาทิตย์ออกดอกเดี๋ยว2-3อาทิตย์ออกดอกก็จะมีหลาย
ค่ะ
ผลไม้นี่จะมีหลายรุ่นตั้งแต่ลูกใหญ่ลูกกลางลูกเล็กกำลังออกดอก
เออ ออกไม่เท่ากัน
สับสนไปหมด
ออกคนละเวลา
ครับเพราะพวกนี้ก็เหมือนธรรมชาติของคนคือเวลาหนาวจัด
เออ
ก็มีความรู้สึกว่าตัวเองจะต้อง เผยอะไรกระจายทับ กระจายพันธุ์ตัวเองออกไปเพราะว่าหนาวจัดเดี๋ยวตวเองตายก็ออกดอกออกผลแล้วก็พยายามที่จะกระจายหนาวอีกก็ออกอีกเพราะว่าคิดว่าตัวเองจะตาย
อืมั อืม อืมอืมอืม
ใช่ไหม อันนี้ก็ธรรมชาติพวกนี้เกิดขึ้นมาแล้วก็เราก็จะเห็นชัดเจนว่าฝนตก
อืม
ตกเคย
ตกไม่ถูกฤดูกาลเลยนะ
ไม่ถูกฤดูแล้วก็ไม่
อยู่ดีๆก็ทั้งวันหนึ่งมีสามฤดู
ครับ
ร้อนหนาว
เช้าหนาวมาก
เช้าหนาวฝนตกอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> บ่ายฝนตก
นี่เหมือนอังกฤษเลยเหมือนอังกฤษเลยนะคะสมัยอยู่อังกฤษเราก็บอกเฮ้ยมันมีสามฤดูในวันเดียวอะไรอย่างเงี้ยนี่มันเกิดขึ้นในประเทศไทยแล้ว
ครับ ครับ ครับไม่ใช่ประเทศไทยอย่างเดียวอาจารย์คือพี่ชายเพิ่งกลับมาจากอเมริกาบอกว่า
เนี่ยนะ ค่ะเป็นไงบ้าง
ทุกปีเนี่ยทางลองไอแลนด์เนี่ยหิมะจะตก
ฮะ ฮะนิวยอร์กนะ
ใช่ไหม ฮะตกหนักแต่ตอนนี้เลื่อนไปตกตรงภาคกลางของสหรัฐอเมริกาหมดแล้วก็ตกหนัก
ฮะ ของอเมริกาแล้วอืม
ตกหนักเสร็จแล้วก็พอมาทางลองไอแลนด์ก็ดีแล้วก็มาทางนิวเจอร์ซีย์ก็ดีเนี่ย ก็ เคลื่อนไปทางอื่นหมดแต่ที่ปีนี้เนี่ยทางนิวเจอร์ซีย์ก็ตกเยอะเหมือนกันใช่ไหมทุกทีเนี่ยก็ไม่เท่าไหร่แต่ว่า
อืม ค่ะ ในยุโรปก็
ถ้าเรา เหมือนกัน
ฤดูกาลเพี้ยนหมดฮะ
ครับเหมือนกันในรัสเซียเนี่ยลูกค้าที่อยู่รัสเซียเนี่ยบ่นมาน่าดูเลยว่าอยู่ๆเนี่ยอุณหภูมิก็ติดลบไป20องศา
อืม ค่ะก็เพื่อนในเกาหลีเพิ่งกลับไปเมื่อวันซืน
อืม ครับ
บอกมาว่าลบต่ำกว่า20 หนาวจนสุดขั้วเลยเพราะนั้นปลูกอะไรไม่ขึ้นอืม
ครับ ครับแล้วอยู่ๆเดี๋ยวก็ อากาศก็เปลี่ยนขึ้นมาแล้วก็เป็นอุ่นแล้วก็ร้อน
ฮะ ค่ะ
แล้วก็หนาวกลับมาอีก
ค่ะอันนี้นี่คือเพื่อนเราที่ นอกทวีป
ครับ
ใช่ไหมฮะในอเมริกาในยุโรปในเอเชียใต้เอเชียตะวันออก
ครับผลกระทบหมด
เนี่ยนะคะ ผลกระทบหมดทีนี้บ้านเราเนี่ยบ้านเราก็กระทบอย่างเห็นอันแรกเลยเนี่ย
ครับ
climate change ที่เห็นมากคือคนไทยเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวปรับตัวไม่ทันอันนี้นี่ในแง่ของร่างกายเดี๋ยวทีนี้เนี่ย
เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว อ่า ครับ
มันมีผลกระทบอย่างเช่นดิฉันเองเนี่ยคุณผู้ชมก็จะทำเรื่องข้าวเยอะ
ครับ
แล้วก็ที่บ้านก็ยังทำนายังมีนาอยู่เนี่ยนะคะ
ครับ
ข้าวเนี่ยมันต้องออกมันจะเริ่มปลูกตอนเรียกปลูกวันแม่เกี่ยววันพ่อคือสิงหาแล้วก็เดือนพฤศจิกาธันวาเกี่ยวนี่ข้าวนาปีเนี่ยนะคะทีนี้พออากาศมันเปลี่ยนเนี่ยมันจะกระทบแน่โดยเฉพาะอย่างยิ่งข้าวหอมมะลิเพราะเป็นข้าวไวแสง
ครับ ครับ เก็บเกี่ยว ครับ ครับ
ถูกไหมคะพออากาศมันหนาวมันดิมอ่ะมันดิมคือแสงมันไม่มีเพราะฉะนั้นข้าวก็จะน้อยลง
ครับ ครับ ยืด ครับ
ข้าวก็จะน้อยลงแล้วก็จะออกรวงจะใช้เวลานานมากขึ้นตรงนี้เนี่ยนะคะแทนที่จะปลูก3เดือนเกี่ยวได้อะไรเงี้ยก็ไม่ได้แล้ว
ใช้เวลานาน ครับ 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 ครับ
นะคะมาเจอกับ ภาวะ
น้ำไม่มี
น้ำไม่มีอีกถูกไหมคะเพราะว่าพอ
<laughs> ครับ
Climate Change เนี่ยกระทบ
ครับกระทบหมด
กับกระทบหมดเลย
ฝนตกน้อยใช่ไหม
แล้วก็ฝนตกน้อยแล้วก็แล้ง
แล้วตกทีนึงก็ตกเป็นเยอะๆแบบ
ใช่ใช่
เคยตกที่เดิมก็เคลื่อนไปตกที่อื่น
ที่อื่นด้วยอะไรเงี้ยเนี่ยนะคะอันนี้นี่แหละ
ใช่ ครับ
Climate Change ที่เกิดขึ้น ทีนี้ มีคนเขานินทาบอกว่าคนไทยเนี่ย ปรับตัวช้า
ใช่
ช้ากว่าคนอื่นเนี่ยนะคะแล้วก็ดูอย่างเนี้ยอย่างการทำนาหรืออะไรหลายๆอย่างเนี่ยก็ รัฐบาลก็บอกว่าเมื่ออากาศมันเปลี่ยนแล้วก็เมื่อมันเกิดภาวะแล้งมากกว่าปกติเนี่ย
ครับ ครับ
เราควรจะต้องปรับตัวปรับวิธีการทำมาหากินปรับพืชปลูก
ครับ ครับ
เนี่ยนะคะในฐานะที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการเกษตรมองยังไงคะทำไมถึงจะทำให้เราขนาดเราคนปกติเราคนที่มีความรู้เนี่ยยังปรับตัวช้าเลย
ครับ
แล้วถ้าเกษตรกรลุงมีป้าแดงซึ่งบางทีท่านเนี่ยเก่งเรื่องทำนาเก่งเรื่องปลูกพืชปลูกผัก
ครับ
นะคะมึงจะให้กูเปลี่ยนยังไง <laughs> อย่างเงี้ย
ไอ้นี่เป็นคำถาม
ค่ะ
ที่น่าสนใจแล้วก็มันไม่ใช่เพิ่งเป็นอ่ะมันเป็นมา3-4
ค่ะ
ปีหลังมาเนี่ย
ค่ะ
ฝนที่ไม่เคยไม่ตกต้องตามฤดูกาลอากาศที่หนาวเย็นเนี่ย
อืม
บางครั้งเนี่ยมันลดต่ำมากกว่า10องศาคือตอนเช้าเนี่ยอุณหภูมิหนึ่งแล้วเวลา
เลขตัวเดียวแล้ว
เลขตัวเดียว
ประเทศไทยเพิ่งจะมีเลขตัวเดียว
และขยับทีนึงเป็นทีหนึ่งเป็น10องศามากกว่า 10องศา
6 ถึง 8อะไรอย่างเงี้ยนะ10 กว่า
มันกระทบต่อพืชพันธุ์ธัญญาหารทุกชนิด
พืชปลูกนี่แน่นอนเลย
แน่นอนอันนี้กระทบแน่นอน
ฮะ ยังไม่พูดถึงสัตว์เลยนะเนี่ยฮะ
ครับ ทีนี้สิ่งที่เราจะต้องเตรียม
อือฮึ
ปัจจุบันนี้เราจะเห็นชัดเจนเลยว่า ไม่ว่าทางกรมชลหรือว่าทางด้านพยากรณ์อากาศต่างๆเนี่ยก็จะ
อืม
พยากรณ์ให้เราเห็นชัดอยู่แล้วว่า หนึ่งฝนเนี่ยไม่ตกต้องตามฤดูกาลแล้วก็ไม่ตก
ค่ะ
ในที่ที่ควรจะตก
ฮะ
ฉะนั้นน้ำที่จะเป็นหัวใจสำคัญในการที่จะหล่อเลี้ยงเกษตรเนี่ยก็จะมีปัญหา
การทำเกษตร น้อยลง
สิ่งที่เกษตรกรจะต้อง พึงระวัง
อืม
แล้วก็จะมาบ่นเหมือนสมัยก่อนไม่ได้แล้วว่าเราต้องรอน้ำจากเทวดาตอนนี้ไม่ได้แล้วเราจะต้องเตรียมหาเพราะว่าถ้าเกิดประเทศไทยยังเป็นประเทศของเกษตรกรรมอยู่เนี่ย
อืม อืม
ตัวเกษตรกรเองเนี่ยต้องสังวรไว้ตลอดเวลาว่าสิ่งที่จะ นำไปเลี้ยงพืชพันธุ์ธัญญาหารได้เนี่ยหัวใจสำคัญคือน้ำ
ค่ะ น้ำ
ฉะนั้นจะทำอย่างไรที่จะกักเก็บน้ำ วันก่อนนี้คุยกับอาจารย์ว่า
อืม
ตอนนี้มันมีไอ้ปั๊มพญานาคที่ใช้โซลาร์เซลล์ใช่ไหม
<laughs> โซลาร์เซลล์ใช่ใช่
ครับ กลางวันก็ไม่ต้องใช้แบตเตอรี่
ฮะ
คือกลางวันเนี่ยก็ดูดน้ำแล้วก็เก็บไว้
ฮะ
ใช่ไหมมีปั๊มตัวนี้มี2อย่าง อย่างหนึ่งเป็นปั๊มพญานาคก็คือหมายดูดน้ำจากคลองขึ้นมาเก็บไว้
ดูด อ่า
อีกอันคือถ้าเป็นไปได้เราก็ขุดเป็นบ่อบาดาลแล้วก็ดูดขึ้นมาแล้วก็เก็บไว้
อืม
เพื่อที่จะเอาไปเลี้ยงพืชพันธุ์ธัญญาหารให้ตัวเอง
ขึ้นมาไว้ที่ผิวดิน
อย่าอาศัยเทวดาอย่าอาศัยภาครัฐเพราะว่าภาครัฐเองก็
ฮะ อ่า เราเคยแต่น้ำเติม
ครับตอนนี้ต้อง
เอาน้ำเติมคือน้ำฝน
ครับ
ค่ะตอนนี้ไม่ต้องหาหมดอะ
ต้องวางแผนแล้ว
น้ำใต้ดินน้ำที่มันอยู่ผิวดินทั้งหลายแหละ
ครับ ต้องเก็บกัก
ต้องรู้จักเก็บอืมกับน้ำคือชีวิตจริงๆค่ะ
ดูว่า พื้นที่ตัวเองมีเท่าไหร่แต่นี้เรื่องของพืชพันธุ์ธัญญาหารที่เราจะปลูกเนี่ยเราก็พยายามที่จะปลูกแบบผสมผสาน
อืม
อย่าไปปลูกแบบชนิดเดียวที่กินน้ำเยอะๆ
อืม
ฉะนั้นเวลาเราต้องบริหารจัดการเรื่องของพืชพันธุ์
อืม
ให้ดีบริหารจัดการเรื่องของน้ำให้ดีเพราะสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันสัมพันธ์กัน
ฮะ ฮะ
ฉะนั้นถ้าเกิดเราไม่มีน้ำเนี่ยแล้วเราจะปลูกพืชพันธุ์ธัญญาหารอะไรก็ตามทีเนี่ยปัญหาที่ตามมาก็คือมันไม่ออกดอกออกผลหรือว่าผลผลิตที่ได้เนี่ยไม่คุ้มค่ากับการลงทุนดังนั้นเกษตรกรเองก็จะเกิดภาวะที่ยากจน
อืม มันจะลงทุนเยอะขึ้นไหมคะ
ไม่ เยอะเลยปั๊มนี่10,000
ไม่เยอะขึ้น
กว่าบาทเองใช่ไหมแล้วไม่ต้องเสียค่าไฟ
ใช่ใช่ เออ
ใช่ไหมฮะ
ปั๊มโซลาร์ปั๊มเขาเรียกโซลาร์ปั๊มนี่ฝีมือคนไทยด้วยนะเนี่ย
ครับ ครับขุด ครับแล้วเราก็ขุดบ่อแล้วก็เก็บน้ำไว้แล้วก็ทำเป็นจะทำเป็นคลองไส้ไก่จะทำเป็นอะไรก็ทำได้หมดเก็บไว้สำหรับใช้ของเรา
เก็บน้ำ อืม ค่ะ อ่านี่หัวพญานาค
เห็นไหมฮะ
ค่ะ
แต่ที่ยังใช้
ใช้เครื่อง
น้ำมัน
ใช้เครื่องน้ำมันอยู่เดี๋ยวนี้คนไทยก้าวข้ามแล้วค่ะใช้โซลาร์เซลล์โซลาร์เซลล์4เซลล์ถึง6เซลล์ก็สามารถที่จะปั๊มน้ำเนี่ยพุ่งอย่างนี้เลยได้
เห็นไหม ครับ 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 ครับแล้วก็เอามาเลี้ยง
เทคโนโลยีนะเนี่ย
เทคโนโลยีใหม่เลยอันนี้เป็นเทคโนโลยีใหม่เลยแล้วก็ตอนนี้เนี่ยอิสราเอลเองก็เอาไปใช้
ใหม่เลยเนี่ยนะคะออกมา เออ
ใช่ไหม
นะคะก็เนี่ยรุ่นน้องที่เกษตรนี่เองเนี่ยนะคะเขาเป็นวิศวกรเนี่ยนะคะเขาบอกว่าคนที่เป็นวิศวกรเนี่ยเขาจะมีคำตอบให้ได้เสมอเลยเนี่ยนะเขาเป็นนักคิดนักประดิษฐ์แล้วก็เขาก็จะแก้ปัญหาทีนี้เมื่อกี้ดร.ชฎิลพูดเนี่ย
ครับ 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 ครับ
น้ำดินน้ำฟ้า
ครับลม
เนี่ยนะคะ ลมเนี่ยนะคะคือดินน้ำฟ้าฟ้าเนี่ยมันก็จะเกี่ยวกับลมถูกไหมคะก็คือสิ่งแวดล้อม
ครับ ครับ ถ้าร้อน
ถูกมาเลยเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้น
อืม
ดิน
ครับ
วันนี้เนี่ย ก็มีผลกับน้ำถูกไหมคะดินน้ำไม่พอดินก็แห้งแหละแห้ง
ครับ ครับ
น้ำเยอะน้ำก็ท่วมดิน
ครับ
เนี่ยนะคะทีนี้ ฟ้าคือสิ่งแวดล้อมทั้งลมทั้งสารพัดทั้งหลายแหล่เนี่ยซึ่งมีผลกับการดำเนินชีวิตมีผลกับเรื่องการประกอบอาชีพ
ครับ ครับ
มากเลยเนี่ยนะคะนี่เกษตรกรธรรมดาอย่างอีฉันหรืออย่างพี่ป้าน้าอาลุงเราเนี่ย
ครับ
จะทำยังไง ยังไม่รู้จักโซลาร์เซลล์เลย
ยัง
ลูกหลาน
ยังที่จริงๆแล้วยังไม่ต้องรู้จักก็ได้ใช่ไหมแต่สิ่งหนึ่งก็คือผมเพิ่งจะกลับไปที่
ฮะ
บ้านเกิดที่จังหวัดราชบุรีเนี่ย
ค่ะ
ก็ไปเห็นแล้วก็ เราก็เห็นเกษตรกรที่อยู่ที่นั่นเขาเริ่
อืม
มเตือนตัวเองแล้วว่า
อืม
จะต้องขุดบ่อเนี่ยปกติเนี่ยแถวจังหวัดราชบุรีเนี่ยไม่ต้องขุดบ่อเพราะน้ำจากแม่กลองเนี่ยเวลาตอนน้ำขึ้นเนี่ยมันก็จะไหลเข้าคลองเล็กคลองน้อยหมดแต่ปัจจุบันเนี้ยเนื่องจากเกิดภาวะ
อืม อืม ค่ะ อืม
Climate Change เนี่ย
อืม
ช่วงที่น้ำเยอะก็ล้นพอน้ำช่วงที่น้ำหมดก็เนี่ยหายลงไปเลย
อืม
ฉะนั้นเกษตรกรเองก็เริ่มมีปัญหามากฉะนั้นเขาก็เริ่มขุดเป็นคล้ายๆบ่อเป็นคล้ายๆแดมเพื่อที่จะให้น้ำเวลาขึ้นมาเนี่ยแล้วกักน้ำไว้
อืม อืม กักน้ำให้กักน้ำไว้อืม
เราเริ่มไปเห็นเกษตรกรที่จังหวัดราชบุรีเนี่ย เริ่มขุดบ่อซึ่งสมัยก่อนนี้ไม่มีเลยไม่จำเป็นต้องขุดบ่อ
อืม อุดมสมบูรณ์นี่ราชบุรีเนี่ยแหล่งเกษตรชั้นดีฮะ
มาก ครับ ตอนนี้เริ่มขุดบ่อตามเขาจะแบ่งเป็นเขาเรียกเป็นขนาดก็คือหมายถึงว่า
อ่า
สัก10กว่าร่องก็เป็นขนาดหนึ่งแล้วก็จะขุดบ่อใหญ่ๆไว้ตรงที่หัวขนาด
อืม ฮะ
เพื่อที่จะเวลาน้ำขึ้นเนี่ยให้น้ำล้นเข้าไปแล้วก็กักไว้แล้วก็ปิดไว้แล้วก็เอาหล่อเลี้ยงไว้ใช้
ก็กักไว้น้ำล้นเข้าไปนะคะ อ่า
อันนี้คือเป็นสิ่งที่เกษตรกรเองเนี่ย รู้ด้วยตัวเองเพราะว่า
ค่ะ
พืชพันธุ์ที่เขาปลูกไว้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นมะพร้าวไม่ว่าจะเป็นส้มโอแล้วก็ฝรั่งมะนาวอะไรพวกนี้
มะนาวฝรั่ง อืม
มีความจำเป็นที่ต้องใช้น้ำเป็นตัว
อืม น้ำคือชีวิตไง
หล่อเลี้ยง น้ำคือชีวิตของพืชพันธุ์ธัญญาหารเลย
ค่ะ พืชพันธุ์ธัญญาหารไม่ใช่เฉพาะคน
งั้นถ้าไม่มีน้ำเนี่ยเขาก็จะไม่ได้ผลผลิตเลยเพราะฉะนั้นวิธีการเก็บน้ำเนี่ยเขาก็จะมีเทคนิควิธีแล้วก็ชาญฉลาดมาก
อ่า อ่า อื
ใช่ไหมขุดบ่อแล้วเขาเรียกโกยดินเพื่อที่จะให้คลองมันลึกเพื่อจะให้น้ำเนี่ยไหลเวียนได้สะดวกอันนี้ก็เป็นเกษตรกรที่
ม อืม แคบแต่ลึก
ครับ
อืม
ฉะนั้นในเกษตรกรที่อยู่ในต่างจังหวัดที่มีแหล่งน้ำน้อย
อีสานเงี้ยอีสานเงี้ยที่สูง
อันนี้สำคัญมาก
ค่ะ
ฉะนั้นสิ่งที่ต้องคิดต้องทำก็คือจะทำยังไงที่จะเอาน้ำจาก ใต้พื้นดินออกมาเพื่อกักเก็บแล้วก็เอาไว้ใช้
อ่า ค่ะเพราะว่าน้ำเนี่ยมันก็จะมีน้ำใต้ดิน
ครับ
นะคะแล้วก็น้ำบนดินก็คือน้ำที่ผิวดินเช่น
ครับ ครับ ฝนตก
ห้วยหนองคลองบึง
ครับ
แล้วก็น้ำเติมน้ำเติมนี่คือน้ำฝน
ครับ ฝน ครับ
น้ำฝนน้ำที่ลงมาเนี่ยนะคะน้ำเติมทีนี้เนี่ยน้ำทั้งหลายแหล่เหล่านี้มันต้องใช้ทางนั้นใช่ไหมคะออกมา
ครับ มันต้องใช้แล้วต้องใช้อย่างประหยัดด้วย
ใช่ใช่แล้วทีนี้เนี่ยจะทำยังไงเนี่ยนะคะว่า
มี
ถ้าเราอยู่ที่สูงโครงสร้างดินเป็นดินทราย
ครับ ครับ
อย่างเช่นในอีสานเนี่ยทำยังไงเพราะดินไม่อุ้มน้ำเหมือนภาคกลางภาคกลางเป็นดินเหนียว
ครับ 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 ครับ
ใช่ไหมคะจะทำยังไงถึงจะกักเก็บน้ำได้
ครับก็มีหลายวิธีก็อาจจะเอา
ใช่ไหมคะเขาก็ทำบ่ออะไรอย่างเงี้ยนะทำบ่อ
ครับ
ทำคูที่ใช้แผ่น
แล้วก็มีพลาสติก
PVC
PVC
รองอะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้มันอุ้มน้ำหรือไม่ก็สมัยก่อนจำได้เด็กๆเนี่ยเขา
ครับก็กักเก็บได้
เอาขี้ควาย
ครับ
ยาบ่อ
ครับ
อย่างเงี้ยก็คือทำให้มันเป็นแผ่นอะไรเงี้ยนะคะ
ให้มันให้ไม่ให้ซึม
หลักการเดียวกันเนี่ยนะคะออกมาทีนี้
ครับหลักการเดียวกัน
พืชกับสัตว์เนี่ยมันก็ต่างกัน
ครับ
สัตว์เนี่ยมันก็เหมือนคนก็ต้องกินน้ำกินน้ำเหมือนกันแล้วก็พวกประมงเนี่ย
กินน้ำเหมือนกัน กินน้ำเหมือนกัน ครับ
คราวนี้เนี่ยเราจะได้เห็นเลยประเทศไทยซึ่งผลิตสัตว์น้ำมากที่สุดกุ้งหอยปูปลากระทบแน่เนี่ยนะคะจะ
กระทบแน่ ครับ น้ำเค็มขึ้นสูงใช่ไหม
ใช่จะปรับตัวยังไงเห็นว่าน้ำเค็มขึ้นไปถึงเนี่ยปราจีนนครนายกนี่ขึ้นมาเลยเนี่ยนะคะ
ครับ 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 ครับเนี่ยผลกระทบกับการเลี้ยงปลากระชัง
เลี้ยงปลากระชังเลี้ยงกุ้งใช่ไหมเดี๋ยวนี้ก็มีกุ้งสองน้ำมีอะไรต่ออะไรพวกนี้
จะกระทบหมด ครับ น้ำกร่อยน้ำจืด
น้ำกร่อยน้ำจืดน้ำผสมเนี่ยนะคะ
ต่อไปจะน้ำเค็มจัด
ใช่เค็มจัดเค็มไม่จัดเนี่ยนะคะออกมาทีนี้กลับมาตรงนี้อีกอันหนึ่งก็คือว่าเราได้เห็นเนี่ยนะคะผลกระทบเนี่ยไม่ได้เกิดเฉพาะเราที่สะท้อนหนาวสะท้อนเย็นหนาว
ครับ
ร้อนเนี่ยนะคะออกมาแต่สัตว์เนี่ยเยอะมากเลยทีนี้บ้านเราเนี่ยถามว่าเราเลี้ยงวัวก็ยังไม่ค่อยเยอะส่วนใหญ่เป็นวัวไล่ทุ่งแต่จริงๆเนี่ยเราเป็นผู้ผลิตหมูรายใหญ่
เยอะมากครับ ครับ ครับ ครับ
เราเรื่องปลานี่
ไก่ ปลา
ประเทศไทยใหญ่ที่สุดในโลกปลาน้ำจืดเนี่ยนะคะกุ้งทั้งหลายแหละโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวก
กุ้ง
fresh water ก็คือน้ำจืดเนี่ยเราใหญ่มากเนี่ยนะคะจะกระทบทีเดียว
ครับ ครับ ครับ
ทีนี้ มันควรจะต้องทำยังไงได้บ้างหรือว่า ภาคเอกชนภาคชาวบ้านอย่าง
ครับ
เกษตรกรที่จะเป็นประมงก็ได้ที่จะอะไรทั้งหลายแหล่นะเคยมีชีวิตง่ายดายคือ
ครับ
กุ้งหอยปูปลาเราหาได้ง่ายแต่พอวันนี้เนี่ยชีวิตดูเหมือนมันยากขึ้นแล้วเนี่ย
ครับ ครับแน่นอนแล้วครับตอนนี้
จะทำยังไง
อยู่เฉยๆก็ยากแล้ว
ใช่
<laughs> ดังนั้นคิดต่อไปคือเราต้องมีการบริหารจัดการโดยที่
ใช่ อืม
อาจจะต้องมีภาครัฐเข้ามาเป็นทำแผนแม่บทขึ้นมาเพื่อ
อืม
รองรับกับการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้แล้วก็ต้องเอาหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมา
อืม
ระดม สมองเพื่อที่จะ
ระดมสรรพกำลังช่วยกันแล้ว
ครับเพื่อที่จะได้วางแผนว่า
ไม่งั้นตายหมู่
ตายหมู่แน่นอนใช่ไหมทีนี้ตัวเกษตรกรเองเนี่ยก็จะต้องมี วิธีการมี ถ้าเราพูดลึกไปหน่อยก็คือจะต้องบริหารจัดการก็คือคำนวณว่าเราจะใช้
อืม
น้ำสักเท่าไหร่
อืม
ในปีนี้ที่เราเคยใช้เนี่ยมันใช้เท่าไหร่แล้วเราจะเก็บไว้เท่าไหร่คือต่อไปเนี่ยใช้แบบ
อืม
ไม่ประนีประสายไม่ได้แล้ว
อืม
เราไปต้องคิดเยอะแล้วว่าน้ำที่เราจะเอามาบริโภคก็ดีน้ำที่จะเอามาหล่อเลี้ยงเกษต
อืม ใช้ในเกษตรกรรม
รกรรมก็ดีเนี่ยจะต้องพิถีพิถันแล้วก็ประหยัด
อืม
จริงๆเนี่ย
ใช้น้ำให้เป็น
ที่อื่นเขาประหยัดกันมานานแล้ว
โหนี่ที่พูดถึงนี้แล้วเนี่ยอิสราเอลเนี่ยเป็นทะเลทรายแต่ปลูกได้ทุกอย่าง
ครับ ครับ
ปลูกได้ทุกอย่างเพราะว่าเขาใช้น้ำ dipping อ่ะ
ครับ
ใช้น้ำอย่างมีคุณค่าทีละหยดละหยดละหยดแล้วค่อยๆซึม
ทีละหยดทีละ ครับ
เนี่ยนะของเรามาทิ้งเป็นเราใช้น้ำเปลืองนะพูดถึงว่าเนี่ยลดทิ้งโครมอย่างเงี้ยแล้วน้ำก็หายไปอะไรอย่างเงี้ยต่อจากนี้ไปต้องใช้น้ำอย่างมีคุณค่า
ครับ ครับ วันก่อนนี้ไปที่ อีกจังหวัดสมุทรสงคราม
ค่ะ
ก็ไปเห็นเขา เขาเอาปั๊มโซล่าเนี่ยดูดขึ้นไปแล้วก็เขาก็ทำเป็นท่อแบบท่อไอ้ส้วมอะ
ค่ะ ค่ะ
ทำขึ้นไปสูงเลยแล้วก็ให้มันดูดใส่ลงไปในถังไว้
อืม
เสร็จแล้วเขาก็เปิดแล้วก็ให้เป็น dripping เข้าสวนส้มโอเขา
ค่ะ ค่ะ
ผมเห็นแล้วก็เออนี่ก็เป็นแนววิธีหนึ่งที่เขาใช้น้ำอย่างประหยัดแล้วก็
อย่างนี้เขาเรียกน้ำอย่างมีคุณค่าเลยโอ้โหสุดยอด
ใช้ มีคุณค่ามากเลยซึ่งจริงๆเขาไม่เดือดร้อนถึงนั้นนะ
นี่เรียนรู้จากชีวิตจริงเลยนะเนี่ย
ครับเขาไม่ได้เดือดร้อนนะที่จะต้องทำแบบนั้นแต่ว่าเขามีความรับผิดชอบที่ว่าน้ำตอนนี้มันต้องกระจายแล้วก็แบ่งสรรปันส่วนกันให้
อืม
ทั่วถึงเพราะทุกคนในย่านนั้นเนี่ยทำเกษตรกรรมหมดอะ
อืม อืม
ใช่ไหมไม่ว่าจะปลูกลิ้นจี่
นี่แห ล่งไม้ผลชั้นนั้นเลยเนี่ยนะคะ
ไม้ผลทางนั้นเลย ครับส้มโอมะพร้าวอ่อนทำตาล
อืมนครถมลาดลีสมุทรสามสมุทรเนี่ย
ทั้งนั้นเลยสามสี่จังหวัดเนี่ย
ใช่หมดเลย
นี่คือ
ยาวลงไปเกือบถึงเพชรบุรีอีก
ฐานของ ผลไม้ที่สำคัญแล้วก็ส่งออกด้วย
นี่แหล่งใหญ่เลยนะคะคุณผู้ชมเนี่ยนะคะแล้วผลเรื่องของ
ครับครับ
Climate Change หรืออากาศเปลี่ยนภูมิอากาศเปลี่ยนเนี่ยมันจะกระทบ
ครับ ครับ
รุนแรงมากแล้วความที่เราอาจจะเคยชินเนี่ยวันนี้เราก็จะต้องปรับตัว
อืม ครับ ครับ
ถูกไหมฮะเราต้องปรับตัวเราต้อง ไม่เพียงแต่การดำรงชีวิตก็คือ
ครับ
พอเราหนาวเราก็ใส่เสื้อหนาว
ครับ
พืชล่ะสัตว์ล่ะ
อืมครับ
ถูกไหมคะพอเวลาอากาศเปลี่ยนเนี่ยมันจะแย่เลยเดี๋ยวเราพักสักครู่นะคะคุณผู้ชมในช่วงที่2เนี่ยเรามาดูกันว่าที่พูดกันไปเรื่องการดำรงชีวิตการปรับตัวการเตรียมตัวอย่างไงดินน้ำฟ้าพืชสัตว์เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูในรายละเอียดกันในช่วงที่2ค่ะว่า Climate Change เนี่ยคนไทยควรจะต้องปรับตัวอะไรบ้างค่ะ